วัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft อี พี สองที่ตอน นั้นที่เรา เล่น แล้วเราก็ตายหนึ่งรอบแล้วตอนนี้ แอบเล่นนิดนึงนะแล้วตอนนี้เดี๋ยวโหลดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวตัดเลยนะไป เดี๋ยวให้มันโหลดเสร็จก่อนตัดก่อน โอเคตอนนี้เรามาแล้ว อะ อ่าอี มาแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ โอเค เมื่อกี้เราตก ขออีกรอบหนึ่ง มันไม่ได้ตั้งใจแป๊บ แป๊บเดียวเราตกเลยอะ ตกเขียวมาตาย แล้วอาวุธเราใกล้จะพังแล้ว เรามีแขกรับเชิญมาแล้ว ก็คือ ก็คือน้อง ไอ้น้องที่ที่เมื่อกี้เมื่อวานเมื่อเมื่อตะกี้ที่ทำไมครับชมว่าน่ารัก มันแล้วมันก็น่ารักจริงเลย ดูดิ เดี๋ยววันนี้ เราก็ ก็ตัดไม้หน่อย เพราะ ไม้จะไม่มีอยู่แล้ว นี่ตัดไม้ เอานี่ไปด้วย ตัดไม้แล้วเอานี่ไปด้วยนะ โอเค ตอนนี้ เราก็จะ มา มานอนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเช้ามาเจอแมงมุมเจออะไร แล้วมันก็จะเจอเยอะแต่ตอนนี้ไม่เจอแล้วเพราะตอนนี้เช้าแล้ว แต่ที่จริงก็จะเจออยู่ แต่สู้ไม่ได้ เมื่อกี้ ทำอะไร ตาย เลยปะล่ะ โถ่เอ้ยอุตส่าห์ อุตส่าห์เลี้ยงให้มาตาย เป็นไงอ่ะ เจอแทนบ้างอ่ะ เดี๋ยวทดสอบกับดักก่อนโอเคตอนเราสามารถวิ่งเข้าไปได้ แต่ ไอ้ monster แต่มอนแต่ monster อื่นมันจะมันวิ่งเข้าไม่ได้ ขวานใส่กางเกง ไม่ใส่อันนี้ดีกว่า โอ้ขวานใกล้ตะใกล้ ใกล้พังแล้ว เราต้องทำการ ทำขวานอื่น เฮ้ยซอมบี้เด็ก ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เนี่ย รู้ว่ามัน มีตัวอะไร เดินเข้ามาเนี่ย โอเคตอนนี้เงียบสงบ ตอนนี้เงียบสงบมาก ตอนนี้เราเหลือ โอเค หมดเรียบร้อยฮ่าฮ่า หมดเรียบร้อย อะ อ๋อ เนี่ยถ้ามันค้างๆคือ อะ อาอีกแล้วอีเวน อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว จะไม่ไหวแล้วนะ ไอ้กับดักนี้ไม่ควรมีเลย ไม่น่าเลย กับดักนี้ไม่ควรมี บอกไว้ก่อนทุกคน เอาเส้น เส้นแมงมุมออกไป น่ามีประตูมากกว่า เอ้ยเดี๋ยวก่อน มันนี่ ใช่ไหมน่ามีประตูมากกว่า แล้วโดมไม่ นี่ไง บัก เฮ้ยไม่บัก ที่สุดก็มีอันนี้สักที ฮะ เนี่ย ความป่วน ดิบในนั้นนี่แหละ แล้ว เดี๋ยวตัดต้นไม้แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะ ไถป่ากันเดี๋ยวตัดต่อก่อน เราไถป่าไปที่เรียบร้อยตอนนี้เราก็มี เท่านี้แล้วเราก็จะไถ เฮ้ย ว่าแล้ว มันจะมีอยู่ โอ้ย โอเคตกใจว่า อีมอนเตอร์งูโหย น่ากลัว เดี๋ยวเราจะถ่ายกัน เอาล่ะเราถ่ายป่า หมดเราถ่ายหินมาตั้งนานแล้ว ดูหลอดอาหารดิ ได้เวลา ครับอาวุธใหม่ เฮ้ย อ่ะ ต้อง ต้องมีไม้ โอเค ไม้เพียบ ไม้เพียบเสร็จแล้ว ก็ เอานี้มาเสร็จปุ๊บ ยังไงต่ออะ เฮ้ย มาแล้ว โห เอาจนเพียบเลย โอเค ค่อยโล่งมาหน่อย ออก นอนกัน อุ้ยนอน นอนสบายโอเค ตื่นมา หนังสติ๊ก นี่หนังสติ๊ก เราควร อะ ได้เวลาตกปลา เฮ้ย นั่นมัน ตัวเก่า เฮ้ยมาเพียบเลย เดี๋ยวตายเอง มาดิ หลบดิจิตอลอ่ะ เฮ้ย ไอพี่อ่ะ เฮ้ยทำไมมัน มันตี มันตีรัวจังเลยวะ มองหน้าอะไรเนี่ย หนีไปไหน ทีเดียวมันจะตาย เออ มีอะไรเพียบวะเนี่ย โอเค ไม่ ไม่มีอะไร ลาเลย ไม่มี อะไรเหมือนเดิมหมดเลย นั่งตกปลาดีกว่า โอ้ เฮ้ย เอาดึงไม่ทัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จากนั้นแหละเว้ย มันมันหนักจังวะ What? เออ นั่นแหละ มาแล้วมาแล้ว เออเฮ้ยเฮ้ย ไว้ เออเออนั่นแหละ นั่นนั่นมาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว ก็มาสิ มาสิเฮ้ยได้อะไรได้ ไอ้สะดึม อันนี้ตัวอะไร เอ้ยปลานิโมก เอาสำหรับวันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แหละบาย